เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราโดนบล็อก Facebook Messenger ให้ใช้วิธีการดูตามนี้เลย ก็การบล็อกสำหรับ Facebook จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ 1 คือการบล็อก Facebook Messenger ในการบล็อก Facebook Messenger นะครับ เราจะยังคงเป็นเพื่อนกันใน Facebook อยู่ แต่จะไม่สามารถส่งข้อความและโทรหากันใน Facebook Messenger ได้ และสำหรับแบบที่ 2 การบล็อกใน Facebook จะเป็นการบล็อกที่เราจะไม่สามารถติดต่อกันได้ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน Messenger นะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดกรณีที่เราโดนบล็อก Messenger จะขึ้นแสดงผลแบบไหน ให้เพื่อนๆลองดูคลิปนี้เลย ก็จากตัวอย่างนะครับ ก่อนที่เราจะบล็อกเมื่อเราส่งข้อความไปหาเขานะครับ ในเวลาที่เขาไม่อ่านข้อความที่เราส่งไป ข้างหลังข้อความที่เราส่งนะครับจะขึ้นเป็นเครื่องหมายเช็คถูกสีทึบ แบบนี้คือในกรณีที่เรายังไม่ถูกบล็อก Messenger แต่ถ้าในกรณีที่เราถูกบล็อก Messenger จะขึ้นแสดงผลแบบไหนเดี๋ยวผมจะลองบล็อกให้ดูนะครับโอเคบล็อกเสร็จแล้วลองกดส่งอีกที่ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นความแตกต่างของเครื่องหมายเช็คถูกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆส่งข้อความไปหาคนที่คาดว่าจะบล็อก Facebook Messenger เรานะครับ ถ้าขึ้นแบบข้างบนแสดงว่าเขายังไม่บล็อก Messenger เรา แต่ถ้าขึ้นเครื่องหมายเช็คถูกแบบล่างจะมีอยู่ 2 กรณีนะครับ กรณีที่ 1 คือในมือถือของเขานะครับอาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ ส่วนกรณีที่2นะครับเขาอาจจะบล็อก Facebook Messenger เราไปแล้ว มันก็เลยขึ้นแสดงผลแบบนี้นะครับ 2 กรณีนี้นะครับจะขึ้นแสดงผลแบบเดียวกันเลย คือเป็นเครื่องหมายเช็คถูกแบบโปร่งใสนะครับก็เพื่อนๆก็ลองใช้มือถือของคนอื่นนะครับหรือว่า Facebook ของบุคคลอื่น ทัก Messenger เพื่อนคนนี้ไปอีกทีนะครับถ้าเพื่อนคนนี้ตอบและกลับมาที่มือถือของเรา ข้อความที่เราส่งไปยังเป็นเครื่องหมายเช็คถูกแบบสีโปร่งใส ก็แสดงว่าตอนนี้นะครับเขาอาจจะบล็อก Facebook Messenger เรานะครับถ้าเขาบล็อกเราแล้วนะครับไม่ว่าเราจะส่งข้อความไปกี่ข้อความนะครับก็จะแสดงผลเหมือนเดิมเลย คือเป็นเครื่องหมายเช็คถูกในรูปแบบนี้นะครับ ก็วิธีการนี้เป็นการเช็คว่าเราถูกบล็อก Facebook Messenger แล้วหรือยังแบบง่ายๆนะครับและจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือการบล็อก Facebook การบล็อก Facebook นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาเช็คใน Messenger ได้เลย ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แชทของคนที่คาดว่าน่าจะบล็อก Facebook เพื่อนๆนะครับจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ดูโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ และกดดูโปรไฟล์บน Facebook ตรงนี้เลย ถ้าเรากดเข้าไปดูโปรไฟล์ Facebook เขาได้อยู่ แสดงว่าตอนนี้เขายังไม่บล็อก Facebook เรานะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เขาบล็อก Facebook เรา เมื่อเรากดเข้าไปที่ห้องแชท Messenger เขาก็จะขึ้นแสดงผลว่าไม่สามารถติดต่อบุคคลนี้บน Messenger ได้ในลักษณะนี้นะครับ และเมื่อเรากดดูโปรไฟล์เขานะครับ ก็จะขึ้นแสดงผลว่าไม่สามารถดูหน้านี้ได้ในขณะนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเลยที่เราจะถูกบล็อก Facebook นะครับ ยกเว้นเขาจะปิดเฟซแบบชั่วคราวหรือว่าแบบถาวรก็จะแสดงผลแบบเดียวกันนะครับ ถ้าจะเอาชัวร์แนะนำให้เพื่อนๆนำบัญชี Facebook ของคนอื่นไปส่องเพื่อนที่คาดว่าจะบล็อกเรานะครับ ถ้าเจอว่าเขายังเล่น Facebook อยู่ ก็แปลว่าเขาได้บล็อก Facebook เราไปแล้ว แต่เวลาที่เราใช้บัญชี Facebook อื่นไปค้นหา Facebook เขาและไม่เจอ Facebook เขานะครับ ก็แสดงว่าเขาก็มีโอกาสที่จะปิด Facebook ก็เป็นไปได้นะครับก็วิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับในการเช็คว่าเพื่อนบล็อก Messenger เราหรือไม่ และวิธีการเช็คว่าเพื่อนบล็อก Facebook เราหรือไม่นะครับ เพื่อนๆลองใช้วิธีนี้ไปเช็คกันดูได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ